โอเคครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับผม วันนี้วันที่ 11 เดือน 5 2564 นะครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับอีกวันหนึ่งนะฮะวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คู่ของ เซาธ์แฮมป์ตันพบกับคริสตัลพาเลซนะครับผมเวลา 02:15 ของวันนี้ด้วยนะครับ ไม่ต้องรอช้าครับผม กดเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูผลรวมที่ยิงได้5นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านนะครับผม มาแล้วนะครับผลรวม5นัดหลังสุด ทีมเซาธ์แฮมป์ตันยิงได้ไปทั้งหมด1 2ยิงได้ไปทั้งหมด2ประตูนะครับผม5นัดหลังสุดนะ2ประตูนะครับ แล้วก็ฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับ2 3 4 5ยิงไปทั้งหมด5ประตูนะครับ ส่วนอันดับกับคะแนนเดี๋ยวมาดูฝั่งของเจ้าบ้านนะครับผมของเซาท์แฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับที่17แล้วก็คะแนนอยู่ที่37นะครับ17แล้วก็37นะครับ แล้วก็ฝั่งของคริสตัลพาเลซอยู่ตำแหน่งที่13แต้มรวมทั้งหมด41ครับ41นะฮะ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคาต่อกันในเว็บนะฮะ ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับราคาในวันนี้นะ ทีมเจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมเซาท์แฮมป์ตันนะครับราคาอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะครับ ทีมเจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งหรือว่าปปนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาสูงต่ำกันครับ ส่วนราคาสูงต่ำวันนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับผม2ลูกครึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับ สำหรับผลการวิเคราะห์ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอกาสที่จะมีสกอร์สูง อยู่ที่ 60% นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 28% ทีมเยือนมีอยู่ถึง 42% เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันครับ สถิติที่เคยเจอกันของทีมนี้นะครับผมแมตช์ล่าสุดคริสตัลพาเลซชนะไป 1-0 นะครับ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันชนะไป 2-0 นะครับ ปี 2019 ก็เสมอกันเลยนะครับผมถือว่ายิงกันน้อยนะครับผมยิงกันไม่เยอะมากนะฮะยิงกันไม่มากนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะตามก็ ให้ไปฝั่งของทางทีมเยือนแล้วกันนะครับผมใครที่อยากตามก็ตามได้เลยนะครับผมวันนี้ยิงกันไม่มากนะฮะแนะนำเป็นต่ำแรกเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะตามก็ สะดวกตามได้เลยนะครับวันนี้มาวิเคราะห์ให้ฟรีๆนะ สำหรับใครที่อยากจะรับโปรแกรมวิเคราะห์บอลตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ รับไปใช้งานฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขอแค่มีทุนเล่นก็พอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ผมขอให้ไปทางทีมเยือนของทางคริสตัลพาเลซนะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะ วันนี้น่าจะยิงกันไม่มากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้ฮะ สวัสดีครับ